ในคลิปนี้ผมจะมาทำให้ทุกคนเห็นกันนะครับว่าถ้าหากเรามีเงินเพียงแค่ห้าร้อยบาทเนี่ยเราจะสามารถจัดชุดเซตอุปกรณ์ตกปลาในหมวดของรอกสปินนิ่งได้หรือเปล่าและเราจะต้องซื้ออะไรสูญเสียเงินไปเท่าไหร่สำหรับในคลิปคลิปนี้ผมจัดมาให้แล้วครับทุกคนเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการจัดอุปกรณ์ตกปลาสามารถรับชมได้เลยครับสำหรับในคลิปคลิปนี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะแจ็คพาเจ๊งไม่ได้ทำซีรีส์นี้กันนานเลยนะครับผมได้เจอคอมเมนต์มากมายใน YouTube ของผมนะครับว่าให้ผมเนี่ยทำการจัดเซตอุปกรณ์ตกปลาในงบห้าร้อยบาทในหมวดของรอกสปินนิ่งและในวันนี้ครับผมนะแจ็คพาเจ๊งจะมาจัดให้ทุกท่านดูกันนะครับว่าในงบห้าร้อยบาทของเราเนี่ยมันจะสามารถได้ตัวไหนกันบ้างเราจะได้เล่นดีๆหรือเปล่าหรือเราจะได้ของเฮงซวยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้มาดูกันครับว่าผมจะซื้ออุปกรณ์อะไรบ้าง โอ้และนี่ก็คือของที่มีมูลค่าเกือบจะห้าร้อยบาทนะครับแน่นอนครับมันมากับอุปกรณ์ที่เป็นรอกสปินนิ่งคันเบ็ดและสายสำหรับใช้ในการตกปลาในงบห้าร้อยบาทของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะได้ไม่ค่อยจะโหดมากเท่าไหร่แต่ถ้าให้ผมแนะนำในส่วนตัวของผมนะครับถ้าใช้ตกปลางานทั่วไปเล่นแบบไม่ได้โหดอะไรมากผมว่ามันเล่นได้อยู่แล้วนะครับรอกทุกตัวสามารถตกปลาได้หมดเพียงแต่ว่าการที่เราซื้อของที่มีมูลค่าและราคาแพงขึ้นมามันจะได้วัสดุที่ดีกว่าสเปคที่โหดกว่าเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่าครับว่าในข้างในเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างไปผมไปตะเวนหาของที่มันราคาแบบถูกๆเนี่ยค่อนข้างจะยากนะในงบห้าร้อยบาทอะผมว่าจะซื้อแยกพวกรอกพวกคันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอมาลองนั่งคำนวณดูแล้วแล้วก็ลองกดใส่ตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยมันปรากฏว่ามันเกินห้าร้อยมันดีดไปแบบเจ็ดร้อย แปดร้อยเลยซึ่งผมเนี่ยไม่อยากให้มันหลุดเวในคำว่าห้าร้อยบาทเพราะฉะนั้นผมเลยต้องซื้อเป็นชุดเซ็ตคำว่าซื้อเป็นชุดเซ็ตเนี่ยข้อดีก็คือมันไม่ต้องเสียอะไรเยอะครับซื้อมาแล้วก็ใส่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 แล้วก็ไปลุยได้เลยแต่ถ้าซื้อแยกได้เนี่ยมันก็จะดีตรงที่ว่าเราสามารถมีตัวเลือกมากมายให้เราหาได้รอกอยากจะได้แบบนี้คันอยากจะได้แบบนี้นะนี่ก็จะแพ็คมาแบบเป็นแบบนี้เลยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาแพ็คมาเป็นแบบนี้นะคือปกติอยู่แล้วผมอะซื้อคันซื้อรอกมาเยอะนะครับถ้าเป็นของราคาถูกๆเนี่ยจะแพ็คมาแบบนี้แหละง่ายๆนะครับซึ่งถ้าเกิดมันพังอะไรขึ้นมาก็ก็ตามนั้นอ่ะแต่บางคนก็จะบอกโอ้ราคาแพงมาพังไปก็ไม่เป็นไรหรอกแต่บางคนอ่ะเขาไม่ได้มีงบเยอะนะครับผมเข้าใจเด็กนะโดยเฉพาะเด็กเนี่ยที่แบบขอตังค์แม่ ซื้ออะไรเงี้ยแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยงอแงอย่างเงี้ยอ่าเข้าใจก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับแม่เป็นยังไงกันบ้างใครที่เดินทางลงต่างจังหวัดขอให้ไปกลับโดยสวัสดิภาพและก็ปลอดภัยนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ฉลองปีใหม่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็เหมือนผมเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยชิวๆนะครับอยู่กับครอบครัวแล้วก็กินเลี้ยงกันนิดๆหน่อยๆนะแกะออกมาครับอ่าเรารู้เลยนะครับว่าอันไหนเป็นรอกอันไหนเป็นคันอันเนี้ยเป็นเป็นรอกแน่นอนส่วนอันเนี้ยเป็นคันเบ็ดเดี๋ยวเรามาดูทางตัวรอกของเราก่อนเลยดีกว่าว่ามันจะประมาณไหนนะไป let's go ห่อมาขนาดนี้อยู่ในกล่องขนาดนี้ต้องหนาแน่นแน่นอนอย่างแรกที่เราจะได้รับเลยนะครับคือเจ้าสายคือสายเนี่ยผมซื้อแยกนะบอกไว้ก่อนสายอะผมซื้อแยกซึ่งแบรนด์ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับแน่นอนครับถ้าราคาถูกเนี่ยคิดไว้ก่อนเลยต้องเป็นของค่ายนี้แน่นอนซูกายี่หลังมึงอย่าอ่านว่าเกนะ
พี่เป็นเกย์ไหมเนี่ย
กูไม่รู้หรอกว่ากูเป็นเกย์หรือเปล่า แต่กูอยากกินมึงว่ะ
ถ้าอ่านว่าเกนี่ปั่นเลยนะมันอ่านว่าซูกายี่หลังหรือว่าบางคนก็จะอ่านแบบออกเสียงไม่เหมือนกันนะผมไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนนะซึ่งสายที่ผมซื้อมาเพิ่มก็จะเป็น พี อี หนึ่ง นะครับอันนี้ถักสี่นะครับก็จะเป็นสีเทานะที่เพื่อนๆจะเห็นอ่าเป็นสีเทาอย่างนี้นะครับเราจะมาเปิด unbox กันนะครับว่ามันจะประมาณไหนสำหรับในงบห้าร้อยบาทปังเข้ามาโอ้โหมาแล้วครับนี่ซูกายี่หลัง กูจะอ่านว่าเกตลอดจะบอกว่าค่ายนี้เนี่ยเคยติดต่อผมมานะครับก็คือเขาติดต่อมาแบบว่าไม่ได้ให้ผมรีวิวหรอกเขาติดต่อมาประมาณว่าจะให้ค่าคอมผมขายของเกี่ยวกับแบรนด์เขาซึ่งผมเนี่ยไม่ไม่ได้รับนะครับเพราะว่ารอกเขาเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเข้าจริงๆอ่ะคือมันเล่นได้ปกตินะครับผมไม่ได้บอกว่าของมันกากกระโหลกกงหรืออะไรอย่างนี้นะใช้ไม่ได้นะคือมันเล่นได้ปกติใช้งานได้แต่เพียงแค่ว่ามันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่สำหรับแบรนด์นี้นะถ้าเป็นรอกแบบตัวราคาถูกๆนะซึ่งที่เราเลือกมากันในวันนี้นะครับผมก็จะเลือกมาแนว clean clean นะครับเปิดออกมาภายใต้ตัวกล่องนะครับก็จะมีรอกหนึ่งตัวไม่มีเอกสารไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวรอกเดียวๆเลยโอเคเจ้ากล่องนี่เราปัดทิ้งไปครับ ภายในถุงตัวนี้เนี่ยก็จะมีรอกหนึ่งตัวนะครับซึ่งรอกตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเบอร์ สองพัน นะครับก็จะเป็นงานทั่วไปนะเท่าที่ลองจับสัมผัสดูเนี่ยเป็นพลาสติกครับแต่เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะค่อนข้างแข็ง โยกมาเลย โยกมาเลยโยกได้เลยนะ ขยับได้เลยขันน็อตหน่อยอ่ะเรียบร้อยไม่โยกแล้วสำหรับตัวรอกของเราก็จะประมาณนี้ความลื่นเป็นยังไงใช้ได้นะถ้าความลื่นอ่ะ เออเนี่ยความลื่นถือว่าใช้ได้เลยไม่แย่นะการเปิดปิดก็ถือว่าดีปรับเบรกนะครับเสียงดี มาดูทางด้านกิ๊กเสียงกันบ้างครับเดี๋ยวผมจะเอาไมค์ออกนะลองฟังกิ๊กเสียงปลาล่าครับ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับกิ๊กเสียงของเขาเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็เชิงเชิงไปวัดไปวาได้นะครับถือว่าใช้ได้นะตัวรอกนี่ก็ถือว่ามีน้ำหนักในขั้นหนึ่งนะครับอย่างว่าเป็นรอกเบอร์ สองพัน ไม่ได้แย่นะครับอ่ะลองจับลองหมุนดูก็ถือว่า ไม่เลวนะครับตัวนี้นะฮะนี่นะครับสำหรับรอกในราคางบห้าร้อยบาทผมเลือกเป็นสีขาวนะครับคือมันจะมีหลายสีมากนะจะมีสีแบบเป็นไทเทเป็นสีชมพูสีฟ้าสีแดงเยอะไปหมดเลยครับแต่ผมเลือกเป็นสีขาวนะครับก็จะ clean clean ดีนะความลื่นก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมคิดว่ามันเล่นได้ปกตินะเล่นได้ดีเลยในเบอร์ สองพันห้าร้อยเนี่ยคืองานทั่วไปงานข้างทางนี่ตัวนี้คือไม่เขินนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคันเบ็ดของเรากันบ้างดีกว่าครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนแกะออกมาเลยครับ เออ อ่าเปิดออกมาเอากูแกะไม่หมดโถเอ้ยเกือบรอแล้วกูมีอีกไหมอ่ามีอีกนี่ไง ไม่ได้แดกกูหรอกฟับเฮ้ยรอบนี้ดีว่ะมาเป็นถุงว่ะปกติค่ายนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยไม่มาเป็นถุงนะห่อแบบคันเบ็ดสวยๆอ่ะแต่ตัวเนี้ยมามามีห่อด้วยเว้ยนี่นะครับสำหรับหน้าตาของคันเบ็ดของเรานะครับก็จะมาเป็นซองแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นสองท่อนนะครับของ spinning อ่ะแกะออกมาครับอ๋อ เป็นไงมาเป็นสีขาวเลยเห็นไหมโอ้โหด้ามสวยๆเลยมัดหนังยางมาด้วย
คนไทยแน่นอน
อ่ะนี่นะฮะก็จะมีโลโก้แบรนด์ของเขานะครับสำหรับค่ายของเขานะที่เราซื้อมานะมันเป็นคู่เซตเดียวกันนะครับลองจับดูลองสวมเข้าไปครับเกือบเจ็ดฟุตนะประมาณหก หกฟุตแปดนะหกฟุตแปด หกฟุตเก้าความรู้สึกแรกนะครับที่จับเลยคือไม่ได้แข็งคันไม่ได้แข็งไม่ได้แข็งกระด้างนะครับ มันไม่ได้แข็ง และก็ไม่ได้ยวบในเวลาเดียวกันนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าคันตัวนี้เนี่ยเหมาะต่อการเอาไปเล่นงานทั่วไปมากกว่าข้างทางแล้วก็เล่นเท็กซัสได้แต่ถ้าไปเล่นงานหนักเนี่ยผมไม่แนะนำ lure weight ตัวนี้ก็อยู่ที่ห้าขีดสิบนะครับคือมันมันมันเขียนว่าห้าขีดสิบจริงแต่ความรู้สึกผมมันเหมือนเหมือน weight หกขีดสิบสี่อ่ะประมาณเนี้ยเหมือน weight หกขีดสิบสี่ก็สำหรับคันนะครับก็จะเป็นคันสีขาวนะครับ lure weight อยู่ที่ห้าขีดสิบนะครับความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับก็จะประมาณหกฟุตกว่านะเกือบเจ็ดฟุตนะ resist ของเขาก็จะเป็นสีม่วงนะครับอ่าประมาณนี้เลยสวยๆเลยด้ามจับก็จะเป็นยาง อี วี เอ นะครับเป็นสีเทานะทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเอารอกมาประกบดูนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนเฮ้ยลองประกบเลย โอ้โหสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับและนี่นะครับก็คืองบห้าร้อยบาทชุดรอกและก็ชุดคันนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการลองโหลดสายเข้าไปดูนะครับเราจะใช้สายของค่ายเขาเลยโดยตรงเลยนะครับเนี่ยสายของเขาเลย พี อี หนึ่งนะครับถักสี่นะครับเดี๋ยวลองโหลดเข้าไปกันเลยครับไป ก็เรียบร้อยนะครับโหลดสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สายเหมือนจะยังเหลือให้ใส่อีกเลยนะครับผมใส่ พี อี หนึ่ง นะครับถักสี่คือมันเป็นสายที่มีความยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับซึ่งผมโหลดใส่ไปหมดม้วนเลยก็คือหนึ่งร้อยเมตรพอดีแต่กลับเป็นว่ามันมันยังเหลือให้ใส่เพิ่มได้อีกนะครับเพราะว่าสายเนี่ยยังไม่ยังไม่ขึ้นมาตรงขอบ spool สักเท่าไหร่ เนี่ยคือมันยังมันยังเหลือให้ใส่ได้อีกนะครับผมคิดว่ามันน่าจะใส่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะตัวนี้นี่ขนาด พี อี หนึ่ง นะครับสายถักสี่เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับเราเข้าจริงๆแต่เหมือนหน้าตัดตัวนี้จะจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับผมมองเผินๆเนี่ยผมนึกว่า พี อี สอง นะเนี่ยโอเคครับในตอนนี้เราก็ได้เห็นหน้าตาของคันแล้วก็ตัวรอกแล้วก็สายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูใน gadget เสริมของเรากันนะครับว่าผมจะเลือกใช้อะไรนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆนะครับและผมจะหาราคาที่ถูกและดีที่สุดมาให้ทุกคนต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เราอาจจะเกินงบไปนิดหนึ่งนะครับอาจจะหกร้อยบาทเลยก็ว่าได้นะครับโอเคสำหรับสาย shock lead ที่ผมจะเลือกใช้นะครับผมจะเลือกใช้เป็นของ V-Bass นะครับในขนาด สามสิบถึงสี่สิบ ปอนด์ซึ่งราคาก็จะอยู่ประมาณห้าสิบบาทนะครับส่วนกิ๊บที่ผมจะเลือกใช้นะครับในการใช้ใส่เหยื่อแล้วก็ปลดเหยื่อนะครับนั่นก็คือของ บี พี โอ Rock Snap นะครับราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับผมจะเลือกใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นขนาดที่กำลังดีนะครับและปลดง่ายไม่ปลดยากจนเกินไปนะครับสำหรับน้องๆและน้าๆทุกท่านนะครับกำลังจะหากิ๊บที่แข็งและทนทานตัวนี้ผมแนะนำเลยครับฉายาของเขากิ๊บเล็บฉีกครับผมสำหรับเหยื่อที่จะเล่นกันเนี่ยซึ่งมันอยู่ที่ทุกท่านเลยครับอยู่ที่ทุกคนเลยว่าจะซื้อกันแบบไหนทุกวันนี้กบยางมีราคาถูกมากๆนะครับสามสิบบาทก็หาซื้อได้แล้วอุปกรณ์ที่ผมเขียนอยู่ในนี้นะครับผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะ search หาอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในคลิปคลิปนี้นะครับเป็นลิงก์สำหรับเข้าไปกดสั่งซื้อได้ทุกอย่างที่ผมเอาลงให้ในนี้คือผมแนะนำครับอันไหนที่ผมไม่แนะนำผมไม่ปักแน่นอนนะครับจากประสบการณ์อันเจ็บปวดนะครับ เชื่อนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการต่อสาย shock lead แล้วก็ใส่กิฟให้กับมันกันดีกว่านะครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะไปลุยต่อสาย shock lead ของเรากัน เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการต่อสาย shock lead นะครับแล้วก็สาย พี อี นะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะในราคาห้าร้อยบาทนะครับเป็นไงสวยๆกันเลยนะครับโอ้โหขาวสนิทเลยครับขาวๆแบบนี้ผมชอบมากเลยครับ แหมขาวๆอุ้มๆเบิ่มๆอย่างงี้นะครับแหมโคตรสวยเลยนะเดี๋ยวนี้รอกราคาถูกๆมันสวยเยอะมากครับทุกคนโอเคครับสำหรับค่าเสียหายทั้งหมดที่ผมโดนไปก็จะประมาณนี้เลยครับ อันนี้คือไม่รวมเหยื่อนะครับเหยื่อเนี่ยต้องไปหากันเองนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมเนี่ยเอาไปลองใช้ไปลองเล่นดูในหมายเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดให้ครับคอมเมนต์มาครับว่าลองเอาไปตกให้หน่อยลองเอาชุดนี้ไปตกให้ดูหน่อยครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันจะประมาณไหนเอาไปลองโดนปลาให้เลยนะครับแน่นอนครับว่ากูไปหมายไหนพวกมึงก็รู้คลิปหน้ากู spoil แล้วว่ากูจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวไปทดสอบให้ดูนะว่าการทำงานเขาเป็นไงเดี๋ยวผมจะเล่นแรงๆเลยคือเดี๋ยวกูจะวัดโหดๆเดี๋ยวจะเล่นให้มันสุดกำลังของมันเลยก็ขอบคุณที่รับชมนะครับหวังว่าจะเป็นตัวอย่างแล้วก็เพื่อเป็นการตัดสินใจของนานะทุกท่านนะครับที่กำลังจะซื้อรอกมาใช้งานนะครับในงบที่ประมาณนี้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย